ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อฉลองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 7 เมษายน 68 ลาวพัฒนาออก 528 159 ครับเลขล่างก็ออก 81เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อฉลองงวดที่ผ่านมาก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเข้าตัวกลับนะครับ ครับวันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2568 ลาวพัฒนาพ่อฉลองบนล่างวิ่งลูด 4 กับ 9 เน้นที่ 4 พี่น้อง มาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ 97 95 93 ออก 59 พี่น้อง เข้าตัวกลับนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาพ่อฉลองนะครับ ลาวพัฒนาพ่อฉลอง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 0กับ5 0กับ5เน้นที่0นะครับ ครับส่วนพอจับคู่ให้ได้พี่น้อง01 03 07 51 53 57นะครับ ครับเน้นสี่หางพี่น้อง ครับเลข3ตัว101 551นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบจะได้ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็อย่าลืมนะครับเนาะมักก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่9เมษายน2568ลาวพัฒนาพ่อฉลอง บนล่างวิ่งรูด0กับ5เน้นที่0นะพี่น้องเนาะ ครับ01 03 07 51 53 57ครับเลข3ตัวกับ01 101 551นะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็แชร์เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ พ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาพุธที่9เมษายน68วิ่ง0กับ5บนล่างพี่น้อง จับคู่01 03 07 51 53 57ครับเลข3ตัวกับ101 551นะพี่น้องเนาะ ครับเอาคอยเข้าปังๆยิงเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อฉลองหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม